ผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาดโดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน 90 วัน
ภาพข่าวพฤติกรรมก้าวร้าว การคลุ้มคลั่งทำร้ายตนเองหรือบุคคลในครอบครัว โดยที่ผู้ก่อเหตุมีประวัติเสพยาเสพติดและป่วยจิตเวชยังมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง นั่งสะท้อนให้เห็นความรุนแรงที่ซ่อนอยู่ในสังคมจากการใช้ยาเสพติด โดยเฉพาะยาบ้ายังมีการลักลอบลำเลียงเข้าสู่ชายแดนภาคเหนือ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเป็นเพียงทางผ่านเข้าสู่พื้นที่ชั้นใน
โครงการหนึ่งที่ต้องทำขณะนี้คืออย่างเร่งด่วนนะครับคือโครงการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยนะครับผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านเขาจะรู้ดีครับว่าชนกลุ่มนี้คนเหล่านี้อยู่ที่ไหนเขาจะแจ้งเบาะแสมาที่ทั้งตำรวจเองก็191ทั้งปปส.ก็1386เราจะใช้ข้อมูลตัวนี้ครับเป็นฐานเมื่อเขาแจ้งมาแล้วเราไปดำเนินการจับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่ ยิ่งจับพื้นที่มากเท่าไหร่ครับ ชาวบ้านเขาก็จะเห็นและก็จะเกิดความศรัทธาและความเชื่อมั่นเขาจะร่วมกันขึ้นมาลุกต่อสู้ปัญหายาเสพติดร่วมกับภาครัฐครับ
รัฐบาลได้ประกาศกร้าวเป็นวาระแห่งชาติ ภายใน1 ปีนับแต่นี้ ยาบ้าในประเทศต้องลดลง โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำแนวทาง 3 ป.มาแก้ไขปัญหายาเสพติด คือปลุกชุมชนให้เข้มแข็ง เปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย ปราบปรามสกัดกั้นยึดทรัพย์ผู้ค้า ขจัดข้าราชการทุจริตพัวพันยาเสพติดให้สิ้น ทั้งนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกยอมรับว่าผู้ป่วยยาเสพติดที่มีอาการทางจิตใน 5 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างเพิ่มขึ้นทุกปีเดิมปีที่แล้วมีผู้ป่วยมาบำบัดเพียง 15 เตียง แต่ขณะนี้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว 90% ล้วนใช้ยาเสพติดประเภทยาบ้า
ผู้ที่ติดยาเสพติดใจจริงแล้วเนี่ยอยากจะเลิกนะครับ แต่มันเลิกไม่ได้ เพราะว่าเป็นอาการป่วย ซึ่งถ้าไม่รับการบำบัดรักษานี่จะไม่สามารถเลิกได้นะครับ ขั้นตอนขั้นแรกก็คือ2อาทิตย์แรกนี่จะเป็นขั้นตอนถอนพิษยานะครับ ก็คือเน้นการบำบัดอาการทางจิตนะครับ เช่นอาการประสาทหลอน อาการทำอะไรไม่รู้สึกตัวเอะอะโวยวายก้าวร้าวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ถอนพิษยาก็คือเราก็จะให้ สารอาหารสารน้ำต่างๆ เพื่อให้ร่างกายขับพิษของยาเสพติดออกมา แล้วก็ให้สมองปรับตัว นะครับ จากการขาดยาเสพติด นะครับ จนผู้ป่วยสามารถหยุดยาเสพติดได้เป็นระยะเวลา2อาทิตย์ แล้วก็มีระดับสติสัมปชัญญะนะครับ ดีขึ้น รู้สึกตัวดี ให้ความร่วมมือดี หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ระยะฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับ
ในทุกสัปดาห์ผู้ป่วยที่ผ่านการประเมินอาการทางจิตจะเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มบำบัดรักษา ซึ่ง1โปรแกรมจะมีทั้งหมด 10 ครั้ง ทุกคนจะผลัดกันเล่าถึงจุดเริ่มต้นจากการใช้ยาเสพติดและสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต การได้พูดคุยกันทำให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองไม่สบายจากการใช้ยาเสพติดมานาน ถ้าหากจะเลิกต้องแก้ที่ตัวเองเท่านั้น
กิจกรรม จิตบำบัดประคับประคองเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมการบำบัดผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดค่ะเราก็จะรู้รายละเอียดว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรต่อไปแล้วเราก็จะไปทำในเรื่องของการให้คำบำบัดรายบุคคลต่อค่ะว่าอย่างแต่ละคนจะมีปัญหาไม่เหมือนกันเราก็จะใช้ข้อมูลนี้ค่ะในเรื่องของการเป็นข้อมูลในการบำบัดรายบุคคลเพื่อเตรียมความพร้อมเขาในการที่เขาออกจากโรงพยาบาลเพื่อใช้ชีวิตในสังคมและก็ครอบครัวได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เมื่อรักษาจนอาการดีขึ้นและกลับออกมาใช้ชีวิตตามปกติสำคัญที่สุดคือคนในครอบครัวหรือชุมชนควรทำความเข้าใจเปิดใจรับฟังเพื่อให้ผู้ป่วยอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยทีมข่าว NBT พิษณุโลกรายงาน
จัดการกับผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาดโดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน 90 วัน